มาอาบน้ำมนต์ที่วัดหน้าต่างนอกมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเรามีความรู้สึกว่า เขาทำดีอ่ะแล้วพอเข้าไปในโบสถ์เราก็มีความรู้สึกแปลกๆเนาะเหมือนอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะมีความรู้สึกเหมือนเราเคยอ่ะเคย เหมือนเราเคยมา
พอหลังจากปี 2556 ที่ว่ามาเจอหลวงพ่อแล้วทำไมถึงมีความรู้สึก มาเป็นลูกศิษย์ยาวถึง10 ปีเนี่ยเป็นเพราะอะไร
อย่างท่านเป็นพระที่สมถะนะคะที่ไม่ยึดติดเนี่ยท่านไม่ได้พูดนะคะคือหลวงพ่อแม้นจะไม่เน้นสอนแต่จะเน้นทำให้ดู
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้อีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะนำทุกท่านนะครับไปพบกับลูกศิษย์หลวงพ่อแม้นอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีประสบการณ์และเรื่องราวดีๆของหลวงพ่อแม้นนะครับซึ่งลูกศิษย์ ต้องบอกว่าวันนี้2ท่านแล้วกัน2ท่านนี้นะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาตก10 ปีได้แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ครอบครัวแล้วกันที่อยากจะนำเสนอว่าทำไมถึงมีความศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็มีอะไรดีๆชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นมายังไงนะครับก็วันนี้เรามาพบกันครับครับสวัสดีครับนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่ไก่พี่แหม่มแล้วกันเพื่อความ สบายในการสนทนากันแล้วกันนะครับก็ พี่ไก่พี่แหม่มเองขอแนะนำก่อนว่าเป็นคนพื้นเพที่จังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะใช่เปิดโรงงานผลิตพรมปูพื้นรถยนต์แล้วก็นำเข้าส่งออกแล้วก็ส่งขายส่งทั่วประเทศ จ้ะ
ครับ
ก็เป็นโรงงานที่ถ้าวัตถุดิบก็คือที่พี่จะเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เหตุอะไรถึงมารู้จักวัดหน้าต่างนอกก่อนดีกว่ามีความรู้จักวัดหน้าต่างนอกมานานแล้วเหรอ
ตอนต้องเท้าความนิดนึงนะคะว่า ครั้งแรกที่มาวัดหน้าต่างนอกเนี่ย ตอนนั้นแฟนรู้จักหลวงพ่อแม้นจากหนังสืออะไรนะหนัง
นะโม
สือนโม แล้วเป็นช่วงที่ พระพี่นางเสียแล้ว มาอาบน้ำมนต์ที่วัดหน้าต่างนอกคืนนั้นนี่มาเนี่ยปกติเขาจะจัดงานแต่คืนนั้นคือเขาไม่จัดงานแล้วมาก็แบบเหมือนหลงอ่ะคือมืดมืดมาพี่ก็บ่นแฟนเนาะ ว่ามาแบบหลงอ่ะมาผิดหรือเปล่ามามีงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอขับมาเสร็จปุ๊บก็ ไปตรงโบสถ์ก็เห็นเขาจัดงานแล้วก็ไปเจอคุณจ้า ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่
ต้องบอกว่า จริงๆเขาจัด แต่ว่า
จัดเบาๆใช่ไหม
ไฟเขาไม่ได้ติดหน้าวัดถ้าหากใครมาข้างหน้าแล้วเมื่อก่อนเขาจะอาบตอนเที่ยงคืน
ใช่ใช่
ก็มาครั้งแรกเพราะเหตุอะไรถึงไปเจอนึกยังไงถึงมาอาบน้ำมนต์เพราะว่าโดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเนี่ยเขาอาบกันหลายวัดนะ
คือที่อื่น
มีอะไรไปดลใจมีอะไรดลใจ
คือไม่ปกติเนี่ยถ้าเป็นที่วัดอื่นเนาะเขาจะบางที่เนาะเขาจะพี่ก็คือเคยไปอาบหลายที่แล้วเนาะเขาก็จะใช้แบบเหมือนยก น้ำใส่ถังแล้วก็เขาก็ให้เรามาอาบเองหรืออย่างบางที่เคยเจอนะคะนี่คือไม่กล่าวถึงแต่ว่าแบบใช้แป๊บฉีดเลยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ยก็คือเห็นในหนังสือแล้วแฟนบอกคือแฟนเนี่ยเขามีความรู้สึก เหมือนอยากเหมือนชอบอาหารแบบเหมือนศรัทธาอะไรบางอย่างเขาก็เลยอยากมาเพราะที่นี่เวลาเขาอาบน้ำมนต์เนี่ยเขาจะใช้บาตรและหลวงพ่อจะเป็นคนอาบให้ซึ่งพิธีเนี้ยมัน ไม่รู้นะเราไม่เคยมาแต่เรามีความรู้สึกว่า เรามีความเชื่อแล้วก็แบบอยากมาพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากำลังสวดมนต์เนาะสวดมนต์เจริญพุทธมนต์คือพิธีเขาดีอ่ะในความรู้สึกเนาะแล้วมันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกแล้วก็ คือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเรามีความรู้สึกว่า เขาทำดีอ่ะแล้วพอเข้าไปในโบสถ์เราก็มีความรู้สึกแปลกๆเนาะเหมือนอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะมีความรู้สึกเหมือนเราเคยอ่ะเคย เหมือนเราเคยมา แล้วก็คุณไก่ก็ได้คุยกับคุณจ้าก็ได้รู้จัก
ปีอะไรนะพอจำได้ไหม
ปี56ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่า56 50 55
น่า จะ
55 หรือเปล่า
ตอนนั้นสร้างเหรียญไม่มี
เหรียญนี้เหรียญปี56
อ่าเนี่ย
เหรียญมหาเศรษฐีปี 56
เพราะว่าได้มายกเป็นเจ้าภาพยกอันนี้ตอนปี 57 ยกฉัตรที่เนี่ยครั้งแรก
นี่ปี 57 อันนี้ปี 57 ยกถัดปี 57ปลายปี56เหรียญมหาเศรษฐีเนี่ยมันปลายปี56แล้วก็อาบน้ำมนต์ปลายปี
57 ใช่ ใช่
56แล้วก็รู้สึกปีนั้นจะนิมนต์หลวงพ่อไป ใช่ไหม
ไปเปิดบริษัท
ไปเปิดบริษัทเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อไปถ้าผมจำไม่ผิดหลวงพ่อไปเจิมบริษัทแล้วก็เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่าหรือว่า
ใช่เปิดร้านให้เลย
ความบังเอิญไม่รู้นะจะมีรูปถ่ายรูปหนึ่งที่หลวงพ่อไปเจิมบ้านเจิมวันนั้น
เจิมที่ร้านใช่
นะครับนิ้วหลวงพ่อเนี่ยถ่ายแล้วจะเป็นแสงสีทองออกไปเลยนะ พอเจิมก็หลังจากนั้นก็
กิจการการค้าพี่ก็รุ่งเรืองขึ้นจากที่เป็นบริษัทเล็กๆเนาะพอหลังมันก็มีออเดอร์เข้ามาซึ่งแบบขยายขายทั่วประเทศแล้วพอตอนหลังก็เป็นส่งลาวส่งพม่า ก็มันก็
ก็ระยะเวลาที่เปิดมาปัจจุบันจากที่รู้จักหลวงพ่อตั้งแต่ปีปลายปี56ตอนนี้ 60แล้วก็ครบ10ปีพอดี
10 ปี 10 ปี
10ปีพอดีจากร้านเล็กๆร้านหนึ่งตอนนี้เป็นอะไรนะบอกว่าอันดับหนึ่งของประเทศ
ใช่ใช่ ใช่
เกินจริงไปหรือเปล่าอันนี้เขาพูดเกินจริงเกินจริงหรือเปล่า
ไม่ ถ้าเป็นพรมไม่เกินค่ะเพราะว่าถ้าเป็นพรมปูพื้นรถยนต์เนี่ยถ้า
อันนี้เบรกหัวทิ่มเลย
เบรกไม่
อันนี้ต้องพูดก่อนเดี๋ยวหาว่าแอบอ้างเกินจริง
ใช่ ไม่เกินจริงค่ะ
แล้วทำไมพอหลังจากปี 2556 ที่ว่ามาเจอหลวงพ่อแล้วทำไมถึงมีความรู้สึก มาเป็นลูกศิษย์ยาวถึง10 ปีเนี่ยเป็นเพราะอะไรลองพูดถึงความประทับใจดีกว่าที่มีกับหลวงพ่อดีกว่าครับ เพราะว่าบางทีอย่างเราเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้วอยากให้หลายๆท่านได้รับทราบว่าทำไมถึงมีความศรัทธาหลวงพ่อ
อันนี้เดี๋ยวเอ่ยก่อนเอ่ยถึงหลวงพ่อจงก่อนดีกว่านะคะหลวงพ่อจงเนี่ยพี่เนี่ย อันนี้เป็นความรู้สึกเฉพาะตัวนะคะนี่คือเวลาที่พี่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเวลามีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่พี่มาที่นี่นะคะ พี่จะนั่งคุยตรงข้างบนนะคะศาลาข้างบนกับหลวงพ่อจงแล้วพี่ก็จะบอกบางอย่างเพราะว่าด้วย เขาเรียกว่าด้วยความคิดเราหรือในบางอย่างเวลาต้องตัดสินใจอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้จะปรึกษาใครเพราะบางทีมันเป็น อย่างเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะถามใครก็จะนั่งคุยกับหลวงพ่อ จะเจอกับตัวเองเลยคือสักประมาณ 1-2 วันนะเราจะมีทางออกในปัญหานั้นหรือในบางครั้งเนี่ยมันมาถามหลวงพ่อเลยว่าหลวงพ่อเนี่ยหนูเนี่ย เป็นอย่างนี้นะคะทำยังไงดีอะไรเงี้ย เหมือนก็จะนำพาให้แบบเจอคนแบบเข้ามาโดยที่เราไม่รู้อะมีเหมือนครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยเข้ามาแล้วเขาก็จะเตือนเราในเรื่องนั้นเลยและพูดให้เราฟังในเรื่องนั้นเลยและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่จำได้ว่าตอนนั้น พี่อะคิดการใหญ่บางอย่างเนาะคิดการใหญ่ซึ่งใช้ทุนเยอะทีนี้เสร็จปุ๊บพี่มาคุยกับหลวงพ่อจงว่าเราโดยเจตนาเราเนี่ย ที่เราทำเนี่ยเรามีเจตนาอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าคิดผิดหรือถูกเสร็จปุ๊บจำได้ว่าหลังจากนั้นอ่ะ2 วันพี่ขึ้นไปเหนือพี่ไปเจอพ่ออะไรนะที่ดังๆที่เขาว่าดูดวงดังๆท่านทักมาเลยนะคะอันนี้คือเจอเนี่ยท่านทักมาเลยว่าเนี่ย แบบเวลาเราทำน่ะแบบกับว่าเราคิดการใหญ่อะไรเงี้ยทีนี้เสร็จปุ๊บพอไม่ได้ดั่งใจ ท่านก็บอกมาเลยนะพอไม่ได้ดั่งใจก็แบบเหมือนเดือดร้อนคนอื่นเลย <laughs> นี่มันก็ว่าเหมือนแบบพูดเหมือนกับว่าเราก็ไป เหมือนกับไปบีบอะไปบีบอะไรประมาณนี้แล้วก็ท่านก็บอกว่าแบบท่านก็พูดมาเลยนะคะว่าต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้คือเห็นชัดมาก แล้วก็อย่างถ้าเรื่องงานเนี่ยตอนนั้นขอเรื่องงานที่ลาว ก็คือ ตอนออเดอร์ลาวเข้ามาเนี่ย คือเราเป็นโรงงานเล็กๆไม่ได้ใหญ่เสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอมันรับออเดอร์ล็อตใหญ่เนี่ยคนงานพี่ก็ไม่พอเครื่องจักรพี่ไม่พอแต่ว่า พี่ต้องมันโอกาสเนี่ยคนเรามันจะมาตอนเราไม่พร้อมพี่คิดอย่างนี้พี่ก็เลยตัดสินใจรับพอรับเสร็จปุ๊บมันเหมือนมีปัญหาบางอย่างเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยมาคุยกับหลวงพ่อ บอกว่าเนี่ย คือมันถึงเวลาที่ต้องทำอะไรประมาณนี้ก็คือนั่งคุยกับท่านนะคะแล้วพอกลับไปจากนั่นเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่ง คือไอ้ที่ปัญหาน่ะที่เหมือนกับว่าจากพี่มันใช้ไม่ได้หรือว่าวัตถุดิบพี่ไม่เนี่ยพอพี่โทรผลสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเคลียร์เสร็จแล้วก็จากเด็กมันก็แบบจัดการให้อะไรเงี้ยคือคนงานสามารถจัดการได้เลยอันนี้คือพูดถึงหลวงพ่อจงนะคะก็เลยนับถือท่านมากแล้วก็ตอนสร้างท่านเนี่ย ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบกิจการไม่ได้แบบโตทีนะคะเพิ่งเริ่มก็อธิษฐานเลยว่าจะร่วมสร้างท่านให้สำเร็จ อันนี้ก็พูดนะเริ่มสร้าง
ตอนนั้นเริ่มสร้างเมื่อปี 57เพิ่งจะรู้จักกันได้
ใช่
ประมาณ 1 ปี
ใช่ แล้วก็บอกท่านว่า ถ้ายังไงเนี่ยคือปรารถนาที่จะสร้างท่านให้จนสำเร็จ แล้วก็สร้างท่านมาตลอดนะคะแต่ก็แปลกตรงที่ว่าเหมือนว่าตอนที่เราทำสร้างท่านพอท่านสำเร็จขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนยอดขายอะไรกันเงี้ยมันก็โตอ่ะโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะจนแบบเยอะเลยอะไรเงี้ยในความรู้สึกส่วนหลวงพ่อแม้น อันนี้เล่ายาวเนาะหลวงพ่อแม้นเนี่ย
ได้
คือมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นลูกหลาน อันนี้เป็นความรู้สึกเฉพาะตัวนะคะเวลาที่เรามาหาท่านทุกครั้งเนี่ย คือบางครั้งเหมือนเรามีปัญหาเราไม่เคยพูดนะคะแต่ว่าท่านจะแบบเหมือนแบบเมตตาเราพิเศษอะไรเงี้ยมีความรู้สึกดีกลับมาแล้ว ก็ท่านเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติอะหลายสิ่งหลายอย่างท่านปฏิบัติให้เราเห็นอย่างท่านเป็นพระที่สมถะนะคะที่ไม่ยึดติดเนี่ยท่านไม่ได้พูดนะคะคือหลวงพ่อแม้นจะไม่เน้นสอนแต่จะเน้นทำให้ดู เหมือนเวลาไปทำบุญกับท่านอะไรเงี้ยท่านทำบุญหมดปัจจัยที่ได้มาคือเราจะเห็นว่าท่านไม่ยึดติดคือไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่า อย่างตอนพ่อเสียนะ ท่านคือ แบบ เหมือนเราไม่มีเขาเรียกว่ายังไงอะ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจท่านแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บ ท่านเดินทางจากกรุงเทพทั้งที่ท่านเดินไม่ไหวนะคะเดินไปนครศรีธรรมราช
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าโดยปกติว่าช่วงปีอะไรนะปี60
ที่ผ่านมา
64 หรือ65นะ
65
65 65ซึ่งหลังตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอย่างหนึ่งแล้วก็หลวงพ่อชราภาพเนี่ยอย่าว่าแต่จังหวัดไกลๆเลยใกล้ๆเนี่ยบางทีหลวงพ่อก็
มกรา ใช่
ไม่ค่อยรับงานนะ
ไม่ไป ใช่
ไม่ค่อยรับงานที่จะไปแต่ นี่คือไปงานศพที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นไปได้ไม่ใครไม่น่าคาดหวังว่าหลวงพ่อจะไปให้ นะครับหลวงพ่อก็ไป
คือถ้าเกิดว่าเป็นลูกศิษย์เนี่ยท่านจะเมตตาคือท่านจะรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะกับลูกศิษย์แต่ละคนอะไรเงี้ยท่านจะไม่เหมือน บอกไม่ถูกเนาะแต่ว่า คือใช่ใช่
รู้สึกตื้นตันที่หลวงพ่อไปถึง ไปงานศพให้
แล้ว ใช่ไปงานศพพ่อที่นครศรีธรรมราชแล้วซึ่งเราไม่นึกว่า คือท่านเดินยังไม่ค่อยจะได้เลยแล้วท่านก็แบบคือใจท่านเกินร้อยอะไรหลายๆอย่าง
นั่งรถไปนะครับไม่ได้ขึ้นเครื่องไป่นะนั่งรถไป10
ใช
กว่าชั่วโมงนะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนโดนของ อันนี้ก็ไม่เคยพูดนะคะทีนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้แต่ความเชื่อส่วนตัวนะคะมีความรู้สึกเหมือน ทีนี้เสร็จปุ๊บมาให้ท่านอ่ะแล้วท่านก็ช่วยรดน้ำมนต์ให้คือมันหลายๆอาการหลายๆอย่างที่เวลาวันโกนวันพระเรารู้สึกอะค่ะมันมีแบบเนี้ยหายไปเลยอะค่ะหายไปเลย คือหายขาดไปเลย ก็เลย ไม่รู้นะก็เลยแบบมีความคือด้วยความว่าเราเชื่อและศรัทธาอยู่แล้วค่ะเป็นทุนแล้วตั้งแต่นับถือหลวงพ่อมานะคะตั้งแต่ไปที่ร้านคือชีวิตก็โควิดอ่ะพี่ไม่เคยเจอไม่มีปัญหาเลยนะคะคนอื่นเป็นยังไงแต่ที่ร้านพี่ก็ คือขายดีตลอดนะคุณจ้า
ครับก็ใช่
ลูกค้าแบบเยอะตลอดพูดถึงอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่คือตั้งแต่ท่านไปเหยียบอะไรนะธรณีที่หน้าร้านให้เอางี้
ก็คือไปตั้งแต่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อและหลวงพ่อไปทุกปีก็แต่ละปีก็คือเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์อันนี้ผมต้องขอหนึ่งเรื่องเลย
ใช่ ใช่
ถ้าหากใครจำได้นะครับว่าเรื่องที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะผมเคยฝัน ว่าผมขออธิษฐานว่าผมเอาพญานาคเนี่ย ไปไว้ที่หน้าศาลผมเคยเล่าถึงเรื่องพญานาคของทางวัดเนี่ยแล้วก็จะมีศาลตรงหน้าศาลพระพรหมจะมีรูปปั้น พญานาคอยู่สององค์นะครับเป็นรูปปั้นพญานาคอยู่สององค์นะครับ ปรากฏว่า วันที่ทำการบรรจุและย้ายเนี่ยผมไม่ได้บอกใคร ไม่ได้บอกเรื่องนี้ผมไม่ได้บอกใครเลย นะครับ แต่เป็นเรื่องที่แปลกมากคือ พี่สองท่านนี้มาวันนั้น พี่สองท่านนี้มาวันนั้นจริงๆแล้วก็ พี่คนนี้รู้สึกว่า
ถอดแหวน
ต้องพูดว่าอันนี้ด้วยความสนิทกันในระดับหนึ่งว่าเมื่อก่อนไม่เขาเรียกอะไรเป็นของที่
หวง
ของรักของห่วงเพราะสมัยก่อนไม่ได้คนร่ำรวยขึ้นมาเค่ยมีความฝันอันนี้คือพูดตาม
ใช
ที่เขาได้เล่าให้ผมฟังมีความฝันวันหนึ่งว่าอยากจะมี
แหวนพลอยแหวนเพชรอะไรเงี้ยใช่
แห วนประมาณอย่างเนี้ย ปรากฏว่าเพิ่งจะทำเสร็จด้วยใช่ไหมวงนั้นเพิ่งจะทำเสร็จมาเป็นแหวนนพเก้าป่ะหรือว่าแหวนอะไร
ใช่ ใช่ แหวนพลอยไพลิน ล้อมเพชร
เพิ่งจะทำเสร็จมาใช้ได้ไม่กี่วันด้วย ใส่ปุ๊บ แล้ววันนั้นน่ะมาถึงพอดี ซึ่งก็เป็นไม่รู้จังหวะอะไรถ้ามาเช้าก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ช่วงนั้นมันจะช่วงบ่ายๆพอดีถ้าหากมาเจอหลวงพ่อตอนเช้าก็จะไม่รู้ถึงพิธีการวันนี้หรอกปรากฏว่ามาถึงช่วงบ่ายใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เราไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกกล่าวใครด้วยนะก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะ
ใช่
บรรจุของในองค์พญานาคแล้ว พี่นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ ถอด
ถอดแหวนใช่
แหวนนั้นเลยไปบรรจุ
ถอดแหวนที่นิ้วเลย คือมีความรู้สึกอยากถวายอยากถอดนะแต่ใจหนึ่งก็ มันเป็นแหวนวงแรก ซึ่งมันแหวนพลอยล้อมเพชรเนาะซึ่งเด็กเด็กต่างจังหวัดอะ ใช่ไหมกว่าจะได้สักชิ้นหนึ่งมาใส่ก็มีความรู้สึกเพิ่งจะสวยอยู่เลยอะไรเงี้ยที่นี้ <laughs> ใจหนึ่งก็แต่ทีนี้มีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกหลานแล้วก็ คือสิ่งที่เราได้มาเหมือนเขาให้เรามาเหมือนมันเป็นการเราอยากถวายเราอยากฝากไว้อะวันหนึ่งอะฝากไว้แบบในที่เนี้ยก็
วันนั้นก็บรรจุกันไปเลย
ใช่บรรจุ
วันนั้นก็ได้ร่วมไปบรรจุเลยนะครับไม่ได้ฝากผมไว้เดี๋ยวจะคิดว่าผมไปแปะรูป
ไม่ใช่บรรจุ <laughs> ไม่ใช่
วันนั้นก็ได้บรรจุก็ถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็
ใส่พระอบไผ่อะไรกันนี่แหละ
ใส่พระอบแล้วก็ไปบรรจุไปแล้วนะครับจะมีนอกจากตัว
ใช่
พี่ไก่พี่แหม่มยังมีลุงข้างบ้านที่ป่วยจากตอน
ใช่ใช่ใช่
คนนั้นมีอะไรนะผมลืมไปแล้ว
อ่าใช่ คุณตาค่ะคุณตาสมนึกก็คือท่านเนี่ยจะ คือเป็นเขาเรียกว่าปกติท่านปฏิบัติเนาะท่านจะสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ท่านจะมีครูบาอาจารย์เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเขาน่าจะมีแบบเหมือนความรู้เรื่องการดูดวงปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ท่านบอกว่าท่านชะตาขาด
ลุงนึกเนี่ยมากราบหลวงพ่อ พอหายแล้วหลวงพ่อบอกว่าให้ไปปล่อยปลา
เออใช่ ให้
แล้วก็ รอด
ชื่อพี่เต็มเนี่ยที่บอกว่าขับรถมาบอกเนี่ยแล้วไปเจอรูปหลวงพ่อเนี่ยคนนี้แหละ
ใช่ เคยฝัน
ที่เขาฝันถึงหลวงพ่อ
มีตอนนั้นด้วยที่เราโดนโกง3.5 ล้านนะไม่มีสัญญาแม้แต่ตัวเดียว